ตำพริกกับกระเทียมค่ะตำแบบหยาบๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราสิปรุงเครื่องเลยค่ะทุกคนปรุงด้วยค่ะทุกคนในนี้ก็จะมีพริกกระเทียมมะเขือเคือมะเขือเทศนะเด้อค่ะ แล้วก็มะนาว น้ำปลา น้ำตาลผงปรุงรสค่ะ คนคนคนค่ะ ปรุงให้มันได้รสคือตำไทยอะค่ะเพื่อนๆ ใส่ถั่วลงไปค่ะ ถั่วถั่วถั่ว แล้วแต่มักเลยค่ะ ใส่น้อยใส่หลายก็ได้ นี่ก็ใส่กุ้งแห้งลงไปค่ะ อันนี้คือเราชิมรสแล้วเราถูกใจด้วยค่ะ เหมือนตำไทยนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็สิใส่หมูที่เราหั่นเนี่ยลงไปค่ะ ตกลงไปในครกเลยค่ะ ก็คนค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคน แซ่บอีหลีเด้อค่ะทุกคน <laughs> เว้าภาษานครพนมกับภาษาภาคกลางสลับกันไปกันมา ติงตองดีแล้วค่ะทุกคนอย่าถือสาเด้อ โรยด้วยกุ้งแห้งกับถั่วอีกนิดนึง ไปค่ะไปกินค่ะทีนี้ทุกคน